สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Douluo Dalu กันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวนี้มารีวิวกิจกรรมใหม่นิดหนึ่งนะครับผมนะฮะก็มันชื่อว่าสุดยอดบงกชนะเกมกิจกรรมนี้จะเป็นทางด้านอาวุธลับ ของใครกันนะ <laughs> มันเป็นบงกชพระพิโรธนะฮะเป็นอาวุธลับของเสี่ยวอูคงไม่ผิดนะเพราะว่าถ้าในเป็นการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นทางด้านเสี่ยวอูเป็นคนใช้เนาะในสงครามด่านเจียหลิงนะฮะ ก็เป็นอาวุธลับ SP นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมว่าแรงมากๆนะครับผมอาวุธลับนะฮะน่าจะเป็นอาวุธลับ SP อันแรกปะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็มากันหนึ่งก็คือของล่อไก่นะครับผมชื่อแปลกๆนะแต่ก็เป็นหนึ่งในอาวุธลับที่มาใหม่นะผมแต่เป็นระดับ SSR นะฮะ แล้วก็กระดูกฟิวชั่นของโพเซซีนะครับผมนะรอบนี้บอกเลยว่าโอ้โหสูบกันให้ตายกันไปข้างนะฮะผมว่าไอ้สิ้นเดือนนี้เนี่ยมันน่าจะมี อะไรมาอีกก่อนจะปีใหม่นะผมว่านะมั่นใจเลยว่าน่าจะมีตัวมาเพิ่มนะครับผมดูมัน แบบว่าให้กินเยอะนะแต่ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ครับผมบางทีผมระแวงไปนะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย กิจกรรม ซุมหรือว่ากิจกรรม rerun ของตัวละครอย่างโพลิซีมันเข้ามานะครับผมซึ่ง ตัวที่ใช้ได้เนี่ยจะเป็นตั๋วทางด้านตั๋ว rerun นะตั๋ว rerun ก็คือตั๋วแบบ เป็นตั๋วฟ้าๆนะครับผมที่ไม่ใช่ตั๋วเนี่ยเห็นไหมดูข้างบนที่เป็นเลขศูนย์นะฮะบนหัวจอผมนะฮะ ประมาณหัวโพลิซีเนี่ยจะเห็นตั๋วเป็นศูนย์นะซึ่งมันใช่ตั๋วนี้ในการเปิดนะครับผมนะฮะซึ่งใครยังไม่มีก็เปิดเอาครับผมนะครับผมใครไม่อยากได้ก็ข้ามนะฮะเพราะว่าโพลิซีก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกทีมนะ หลังๆเนี่ยทีมทุกทีมมันก็บิ้วไปตามความสามารถของตัวละคร damage หลักของตัวนั้นๆนะครับผมนะครับก็นี่หนึ่งในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามานะฮะมันเข้าพร้อมกันแหละฮะแล้วก็มีกันหนึ่งครับผมก็คือถังเหรียญนะครับผมเลิศพบนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตีบอส แล้วก็ทำการสะสมแลกของรางวัลนะโดยจะมีเปิดณวันนี้ผมก็คือ2อันนะผมคือระบำคมมีดกับล่าขุมทรัพย์นะฮะส่วนอาวุธลับย้อนพันกับไอตัวหอชอนเนี่ยมันไม่เปิดนะครับผมไม่รู้มันบอกว่ากิจกรรมสิ้นสุดแล้วนะ แต่มันไม่ได้นับเวลาถอยหลังนะครับผมนะฮะก็ไม่แน่ใจว่ามันยังไม่เปิดหรือว่ามันไม่มีจริงนะฮะเพราะมันใช้คำว่ากิจกรรมสิ้นสุดแล้วนะฮะซึ่งมันเปิดตอนไหนผมก็ไม่รู้นะครับผมนะจริงๆมันเปิดวันนี้แหละ นะฮะก็นี่เป็นคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มาที่หัวข้อแรกที่ผมจะแนะนำนิดหนึ่งนะฮะก็คือล่าขุมทรัพย์นะครับผมล่าขุมทรัพย์เนี่ยมาถึงโหมดล่าสมบัตินะ มันจะมีไอตัว2กล่องนี้ให้เลือกนะครับผมนะฮะโดยจะดูที่ไอตัวเขียวแพนด้าเขียวก่อนนะฮะแพนด้าเขียวเนี่ยมันจะทำการสะสมไผ่ตามข้างล่างนี้เนาะเพื่อเอามาแลกของรางวัลในตู้ครับผมก็จะมีของ basic นะครับผมอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ โดยการรับ เอาไผ่พวกนี้เนี่ยเราสามารถรับได้ฟรีจากการทำค่า active นะฮะ40 80 110 150 แล้วก็170นะฮะ คุณจะได้ทางด้านตัวกล่องอันนี้ผมเพื่อมาสุ่มในตัวไผ่เมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่า ก็ทำให้สายฟรีได้พอแบบ สัมผัสนิดนึงนะครับผมกับกิจกรรมนี้นะฮะ แล้วก็มาทางกล่องขวาครับผมคือแพนด้าม่วงนะครับผมมันต้องการทางด้านไผ่ทองนะครับผมนะฮะซึ่งรางวัลของมันเนี่ยก็ดีอย่างที่คิดนั่นแหละฮะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกกระดูกอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็มีพวกกระดูกแกนกลางด้วยเนาะเนี่ยไอตัว เรียกก็เรียกนะ <laughs> เรียกอะไรงั้นเรียกแกนกลางแล้วกันนะฮะ ครับผมซึ่งสามารถรับได้ด้วยการใช้จ่ายเพชรนะฮะแล้วก็มีการเติมสะสมนะ ตรงนี้ก็จะได้ทางด้านกระบอกไม้ไผ่สีทองครับผม แล้วก็ทางด้าน ชั้นที่เพิ่ม damage ในการตีบอสของกิจกรรมนะซึ่งผมว่าทุกคนนะที่เล่นถังซานมาสักหน่อยเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละมันก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมนะครับผมใครเติมก็สามารถทำ damage ได้สูงทำ damage ได้ดีครับผมแล้วก็ไต่ระดับสูงๆได้นะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำ damage ได้ดีนะพูดงี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็มาดูที่สมบัติฤดูกาลนะครับผมก็จะมีทางด้านไอ้ไผ่เมื่อกี้แหละก็ได้4ไผ่ได้ไอ้ตัวชั้นพลังเพิ่มอีก8ชั้นนะผมกับแลกกับ 1,400 เพชรเนาะก็ใครมีเงินก็ซื้อครับผมนะฮะแล้วก็ของจิปาถะทั่วไปนะผมไล่มาบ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 านะครับผมแล้วก็จะมีของดีๆหน่อยก็ นี่ครับผมอันล่างสุด2อันนะที่ผมว่าดี4อันละกันครับผมก็คือกระดูก ลำตัวระดับ4ดาวนะครับผมแล้วก็ ทางด้านกระดูกใช้คำว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นเป็นกระดูกชิ้นที่3ของโพลิซีนะครับผมมันเป็นกระดูกชิ้นที่3นะฮะซึ่งผมไม่ได้ จะมาอ่านให้ฟังนะแค่มาบอกเฉยๆว่ามีนะฮะซึ่งใครทำโพลิซีนะใครเล่นทีมที่มันต้องพึ่งโพลิซีอยู่ควรมีนะครับผมควรมีนะเพราะว่าหากแค่ใส่ธรรมดาเนี่ยจะเพิ่ม ATK พื้นฐานโพลิซีขึ้นอีก 25% นะครับผมนะนี่คือ basic นะผมไม่ได้อ่านลึกๆนะฮะ เนี่ยก็ทำให้ทางด้านการ buff damage อะไรพวกนี้เนี่ยมันแรงนะครับผมเพราะโพลิซีเนี่ยเน้น ATK นะฮะอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ นะผมแล้วก็มีกระดูกถังเฉินนะครับผมนะ กระดูกถังเฉินเนี่ยก็เป็นกระดูกชิ้นที่3นะฮะไม่ผมไม่ในชิ้นที่3นะมันไม่ใช่กระดูกฟิวชั่นเนาะมันไม่ได้มีแบบกลางแขนมาข้างๆนะฮะ ก็มันจะมีคำว่าสัดส่วนบันทึกของตาอสุราสูงขึ้น 15% นะฮะ คำว่าบันทึกของตาอสุรานะผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น skill ที่4ของแหวน1หรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะผมไม่ได้เล่นถังเฉินมานานมากแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว ไปส่องดูนิดหนึ่งก็ได้นะผมอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวดูเซิร์ฟนี้แล้วกันนะฮะ SP ถังเฉินนะครับผมไหนดู มันชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้ นี่น่าจะเป็นอันนี้ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วยตาโสนนะครับผมนะฮะแรงอีก 15% นะโอ้ก็ถือว่า เพิ่ม damage ได้พอสมควรเลยนะฮะแค่ใส่เฉยๆเนาะ หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผมเราก็จะมีทางด้านกิจกรรมตีพวกนี้นะฮะซึ่งกิจกรรมตีตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้แค่มาแนะนำในส่วนของกิจกรรมที่เห็นในวันนี้เฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมและหากใครจะดูวิธีการไกด์ตีบอสวันนี้ก็สามารถรอดูคลิปต่อจากนี้ได้เลยนะฮะอาจจะไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ก็เป็นทีมที่ผมเล่นแล้วมันได้ ดีที่สุดนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับผม